แล้วเข้าจะโคตรก็
พอละ
เด้งดึงเด้งดึงนะ
มันอินขนาดเลย
เนาะ
ดู
เอ๊ะ เอ๊ะ
ใครเนี่ย อันนามีไหนเจ้า อยู่ที่ไหนเจ้า หืม
คนไหนอันนายกมือขึ้น
เฮ้ย
คนไหนอันนายกมือขึ้น ไหนลูก
I am Anna. I am Anna. I am Anna.
ชอบ
I am Anna.
เลยน้องแพรอันวันนี้หญิงมาก็ ปวด หวั่นใจเลย
น้องแพรมาตัวกัน
อืมอ่อนอ่อนไม่ได้
อยู่กำแพงเพชรก็
ที่ว่าเป็น conductor ให้ละกัน
อืมโอ้โห หมันไส้ว่ะ
มันโจ๊กโชว์เนี่ยกะมัน